ดิฉันปรัชญาพร ยุทธชัย ปัจจุบันนะคะเป็นเจ้าของศูนย์ความงามที่ดูแลผิวพรรณโดยเฉพาะนะคะ ได้รู้จักกับ KANGZEN โดยผลิตภัณฑ์ที่เอามาดูแลผิวให้กับลูกค้า เรามองว่าในธุรกิจสมัยนี้ค่ะ การทำธุรกิจต้องทำทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ ซึ่งเราก็เลือกใช้ระบบ KSS ตั้งแต่เข้ามาใช้ระบบ KSS ตอบโจทย์มากเลยค่ะ เพราะว่าเราจะใช้ในเรื่องของการ inbox กับลูกค้าซะส่วนใหญ่ สมัยก่อนนะคะ ถ้าเราทำงานออนไลน์เวลาเราตอบลูกค้าขับรถอยู่นอนอยู่แบบนี้ค่ะ หรือว่าดึกๆ เราไม่สามารถที่จะมาตอบลูกค้าแบบพิมพ์มือได้ ตั้งแต่เรามาใช้ระบบ KSS เราก็สามารถก๊อปลิงก์นะคะในสินค้านั้นๆนะคะส่งให้ลูกค้าได้เลย ซึ่งในลิงก์เพจหรือว่าเว็บเพจนะคะจะบอกรายละเอียดได้ดีมาก ทั้งมีภาพที่สวยงาม คือลูกค้าเนี่ยค่ะหลายๆท่านน่ะก็จะชอบถามเราว่าของแท้เปล่าของแท้ไหมคะ ของแท้ไหม เพราะว่า พอมาเจอการตลาดออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ได้เจอหน้ากัน เขาก็เลยมองว่ามันเป็นของปลอมหรือเปล่า แต่เว็บลิงก์เว็บเพจเนี่ยค่ะที่ทางระบบ KSS ให้เรามาเป็นเครื่องมือตอบโจทย์ดีมาก คือลูกค้าไว้วางใจไม่พอ ลูกค้าซื้อซ้ำแล้วที่สำคัญทำให้ลูกค้าเนี่ยค่ะรู้จัก รายละเอียดของสินค้าได้มากขึ้น แล้วเป็นตัวเชื่อมทำให้เราอะค่ะสามารถขายสินค้าของ KANGZEN เคนโกได้อีกหลายๆชิ้นด้วย เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าในยุคปัจจุบันนี้ต้องยกให้กับ KSS เลยค่ะ แล้วก็ขอเชิญชวนสำหรับสมาชิกนะคะที่ยังไม่ได้เข้ามาใช้ระบบ KSS นะคะ รบกวนนะคะทักแชทหรือว่าโทรหาบริษัท KANGZEN เคนโกโดยตรง เข้ามาใช้ระบบ KSS กันมากขึ้น รับรองเลยว่ายอดขายของเราเนี่ยค่ะ จากที่เราอาจจะนิ่ง ๆ อยู่นะคะพาร์ทจาก 10% เป็น 100% เลยนะคะ วันนี้ก็อยากขอแนะนำระบบ KSS ไว้อีกระบบหนึ่งค่ะ